ผมขอมอบแหวนเงินวงนี้ ให้กับคุณเพชรลดา ภรรยาของผมครับ
ค่ะ
และถ้าผมหาเงินได้มากกว่านี้เนี่ย ผมจะซื้อแหวนทองมาเปลี่ยนให้คุณนะ
ระดาไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ มันไม่สำคัญหรอกว่าราคาเท่าไหร่ ที่สำคัญคือคุณเป็นคนให้ระดา นี่มันคือแหวนแต่งงานของเรา ขอบคุณนะคะ
ผมขอโทษนะลดา ที่ต้องมาแต่งงานบนเรือสินค้าแบบนี้ ไม่ได้มีพิธีการอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งแขกสักคนมาเป็นสักขีพยานให้เรา มีแค่เราสองคนเท่านั้นเอง
ใครว่าล่ะ นี่ไง ดาวเต็มฟ้าเลยที่มันเป็นพยานให้เราเนี่ย แค่ระดาได้อยู่กับคนที่ระดารัก และเขาก็รักระดา ก็คือการแต่งงานที่ดีที่สุดในความรู้สึกของระดาแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอสัญญากับดวงดาวทุกดวงบนท้องฟ้าว่า ผมจะรักคุณเพชรลดา ชั่วชีวิตของผม
งั้นระดาก็ขอสัญญาว่า รวินจะเป็นผู้ชายที่ระดารักคนเดียวไปตลอดเลย
แล้วผมขอสัญญาอีกว่า ไม่ว่าทางข้างหน้าจะต้องเจอกับภูเหว หรือขวากหนามอะไรก็ตาม ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
ไปดีกว่า
ไปไหนคุณ
นี่ไง เรามาถึงจุดที่เป็นเหวแล้ว
เดี๋ยวระดา คุณจะบอกนะว่าคุณจะกระโดดลงไปอะฮะ
ทำไมอ่ะ คุณกลัวความสูงเหรอ
ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว แต่ว่าคุณจะกระโดดลงไปทำไม
ก็ไม่รู้สิ ก็แค่อยากโดด คุณพร้อมจะกระโดดไปกับฉันหรือเปล่าล่ะ
ถ้าคุณโดด ผมก็โดด
หนึ่ง
สอง
สุดขอบฟ้าหรือใต้ธารา หมื่นภูผาร้อยพันดาราดับลงมืดมนเพียงใด
นี่คุณ
เราสองต้องมาเจอ
ยังไม่นับสามเลยนะ
คงเป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉัน
ก็คุณท้าผมทำไมอะ เจ็บไหม
อยู่เคียงกันจะพบชาติใดไม่มีวันไกลกายผูกใจพันหัวใจเคียงกันไม่ว่าด้วยเหตุอันใด พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยจะเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดู